ได้เคลียร์พี่น้อง
ป๊าดพี่น้อง นี่
พี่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 
พูด หาแห้งครับผม
อุ้มเคลียร์ไว้ให้ถ่ายรูปด้วยพี่น้อง
นี่เลย ปื๊ด
อุ้ ยเห็นบ่
พุ่นออกไปพุ่นอีกเนาะ
ไข่ไข่มาเบิ่งไข่บอมเต๊ะ
พุ่นไข่อยู่ทางพุ่นครับผม
เนี่ย
จุ่มไปทางพุ่นพี่น้อง
นี่พี่พี่กำลังเป็นไข่จ้ะนี่
เดี๋ยวนี่ นี่พี่น้อง อุ้ยเห็ดดอกงามครับผมอ้าวพี่น้องเก็บเห็ดจูมครับ อุ้ยงามเลยครับผม สุดยอดเลยครับ โอ้ป่านนี้ อุ้ยบอมเตะมักแห้งตุ่มเลย
เลี้ยงคิวทาเลยจ้า
ยางมาเป็นยังขาวๆอยู่เนาะ
อุ้ยไข่
อ้าว
อุ้ยน้องอุ้มเกือบเหยียบอีกแล้วบอมเต๊ะ
นั่นแหละมองเขาเคลียร์ดีๆมันกลัวพอชีดีดีดีแห้งเลยครับพี่น้อง
เก็บก่อนนะพี่น้องนะ มา
นี่ครับ โอ้พี่น้อง
พอเฮ็ดละโงกอีกแล้วจ้า
เห็ดละโงกตัวใหญ่เลยครับผม
จังได๋คือมากล้าออกผู้เดียวบอมเต๊ะ
ดอกเดียวเนาะ
แม่น จังได๋คือมากล้าออกผู้เดียว
โอ้
ไปเลยเคลียร์ดี
ไข่ใหญ่เลยเนาะ
จ้า
มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่สิบเก้าเด้อพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีพี่เมียลุงป้าน้าอาที่เขามารับชมคลิปช่องบอมเตบ้านทุ่งทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็พบกันในวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมมื้อนี้บอมเตก็จะพาพี่น้องมาเขาป่าเฮ็ดที่เก่าครับผม พิกัดหมายกับป่าปัตหอมตำบลอาคาอำเภอพุทธลีจังหวัดอุบลราชธานีครับผม มื้อนี้ก็มากับน้องอุ้มครับผมพี่น้อง
จ้า
มาสองคนเนาะแม่เนาะ
จ้า
เพราะว่าพ่อ พ่อกับว่าพ่อสินำคนมาครับผม ได้ยินเสียงกันมาแล้วเนาะ
จ้า
มัน น่าจะมาหอนแล้วครับผม เอาไปลุ้นไปชมบอมเตแล้วครับผมบอมเตโซสมาร์ทเลยครับวันนี้ ลุ้นบอมเตเลยครับ นี่ครับผม ปลาที่บอมเตจะเขามาหาครับ เพิ่นก็จะเป็นปลาซี่ครับผม ปลานี่เห็ดผึ่งแดงเห็ดบดดินเพิ่นก็มักออกครับพี่น้อง ก็จะมารอเบิ่งเห็ดละโงกกันนำครับวันนี้ ว่าสิมีจักดอกบ่ ไปรอชมนำกันเลยครับผม แล้วครับ
ดอกแรก
ดอกแรกแห่งมันครับพี่น้อง
จ้า
ครับ ดอกงามเลยพี่น้อง อุ้ย ครับ เห็ดดงนก ดงนกเถา
อืม
มันเถาแล้วเนาะ
จ้า
นะครับพี่น้อง
เพิ่นมาหลีอยู่พี่พี่น้อง อุ้ยขา
ขาลงใหม่พี่น้อง
จ้ะ
นะครับ
ดอกหนึ่งเนาะ
อืม พ่อมองเอาดอกครับพี่น้อง
จ้า
ครับผม
เพาะเป็นหมู่สีเลยเนาะ
สี่ดอกเลยพี่น้อง
อ๋อ
ช่วงนี้เฮ็ดเริ่มห้าอย่างเลยครับผม
จ้า
มองละดอกสองดอกกับดอกกระดอกกระเถาน้องนมเนาะ
จ้ะ
ถ้าฝนตกมาอีกรอบครับผมเฮ็ดจังสิออกอีกเทื่อครับ นะเก็บครับพี่น้องแล้วครับ สี่ดอกเลยพี่น้อง โอ้ยเงานี่งามเลย
เบิ่งเด้อ เสือเพิ่นพี่น้องเมื่อกี้
ดอกหน่อยเห็นไหม
จ้ะ ทุ่มไว้เนาะ
อืม
ขึ้นไว้
คุณดอกหนึ่งพี่น้อง ข้างในอีก ดอกงามเลย เก็บครับ
ดอกหน่อยจ้ะ
ครับพี่น้อง
อืม
ดอกกำลังงามเลย
นี่กำลังเกิดพี่น้อง
ดอกหน่อยเพิ่นเนาะ
จ้ะ เอาไว้เพิ่นเป็นเสือ
พอแล้วครับผม
ให้คุณเขาจ้า โอ้ยคุณฮักบอมเตะ บอมเตะมาพี่บอมเตะ
หยังล่ะหมานแล้วบ่
โอ้ย
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ย
ป๊อด
พี่น้องพ่อหมูใหญ่เลยจ้า
อุ้ย หมองมาเอาเห็ดละโงกบ้านหนูว่านนี่ก็พอนี่
อุ้ยบอมเตะเพิ่นบ่ได้เคลียร์พี่น้อง
พี่น้อง นี่
พี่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 
หาแห้งครับผม
เคลียร์ไว้ให้ถ่ายรูปด้วยพี่น้อง
นี่ ปื๊ดหุ่นออกไปหุ่นอีกเนาะ
ไข่ไข่มาเบิ่งไข่บอมเตะ
ไข่อยู่ทางหุ่นครับผม จูมไปทางหุ่นพี่น้อง
นี่เพิ่นกำลังเป็นไข่จ้ะ
เดี๋ยวนี่ นี่พี่น้อง อุ้ยเห็ดดอกงามครับผม
ตื่นเต้นดิ
เอ้าเก็บลงกันครับมานี่ ไปเก็บเห็ดบานก่อนเนาะ
จ้า อืม
หักใส่กระตาเลยพี่น้อง
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเนาะ เอากระตาปะ
ใส่กระตาได้
ใส่ได้อยู่บนหลังบนเตะ
ดอกใหญ่แฮงเนาะ
จ้า
ใหญ่กว่าหน้าน้องอมอีกพี่น้อง อืม เมื่อวานนี้บอมเตเอาไปแต่บ้านพี่น้อง
จ้า
จูมบ่ได้เบิ่งเลยพี่น้องเลย ตัวนี้เมื่อวานมันก็สิจูมเนาะน้องอุ้มเนาะ
จ้า
แต่ว่าบ่
มันนี้ขึ้นบานเลยพี่น้อง
แต่ว่าบ่เห็นพี่น้องเมื่อวาน เมื่อวานนี้ มากับแม่แม่ก็เก็บเอาแต่บ้านพี่น้องบ่ได้บ่ได้เคลียร์บ่ได้อิหยังเลย
ตื่นเต้นเนาะ
แม่น
ตื่นเต้นไร
อุ้ยมีแต่ดอกงามใหญ่พี่น้องเอ้ยมาแล้วมื้อนี้มาแล้ว
คักเลยพี่น้องมัน
ฮะฮะ
โอ้โห
มันเบิดแล้วหนู
บ่มุนบ่มุน
ฮะเก็บเห็ดจูมมัน เห็นครับทางหลังมันครับผม อ้าวพี่น้องเก็บเห็ดจูมครับมัน อุ้ยงามเลยครับผม สุดยอดเลยครับ น้องอุ้มเคยเก็บทะเลพี่น้อง
พี่น้องเก็บเทื่อแรกเลยนี่
นี่งามเลยครับพี่น้องเมาไข่ครับผม ไข่งามเลยพี่น้อง
อืม
สวยงามเลยครับผม นี่ ตรงนี้ก็ไม่ จุ่มหน่อยเพิ่น
เพิ่นกำลังสิออกแม่นบ่
เออ อ่ะเก็บครับ ไปจุ่มใหญ่ครับผมบานโอ้ยบอมเตะมักแห้งจุ่ม
เลี้ยงคิวทาเลยจ้า
ยางมาเป็นนึ่งขาวๆอยู่เนาะ
อุ้ยไข่
อ้าว
อุ้ยน้องอุ้มเกือบเหยียบอีกแล้วบอมเต้
นั่นแหละหมอเคลียร์ดีๆมันพอพชิลีดีดีแห้งดีพี่น้อง
จ้า เก็บก่อนนะพี่น้องเนาะ มา
นี่ครับ โอ้พี่น้องสุดยอดเลยครับ มาแล้วมันนี้อุ้ยมา
สุดยอดมัน
ตื่นเต้นแน่นอน
<laughs> ถึงอวงถึงตันถึงอันนี้พี่น้อง
บ่ จักสิเว้าอิหยังเลยครับผม
เอา
อุ้ย หมู่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ก็สิเคลียร์หาเบิ่งไข่อีกพี่น้อง เทื่อเพิ่นดี นี่
เก็บครับบัดนี้ ไปรอกันอีกเนาะ ว่าสิมีอีกบ่พี่น้อง
จ้า
พี่น้องดอกนี้
โอ้ยเสียดายเพิ่นเด้พี่น้อง
เหยียบเป็นเต
เหยียบจนเปครับโอ้ย
อืม
คอหักเกาะ นี่ดิล่ะ โอ้ยกินได้
ก็
เพิ่นได้เคลียร์ดี
ไข่ใหญ่เลยเนาะ
จ้า
มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่สิบเก้าเด้อพี่น้อง
จ้า
สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง งามๆเลยเนาะน้องเนาะ
จ้า
เห็ดละโงกก็กำลังออกครับผม แต่ว่าดินก็แห้งเลยครับเพราะฝนบ่ตกมาจักเทื่อพี่น้อง โอ้ยงามๆเลย
น้องอุ้มว่าน้องอุ้มเคลียร์ดีได้บอมติ
นะ อืมไปเก็บครับ พี่น้อง
พอแล้วจ้า
หลังจากที่เห็ดละโงกครับมาเก็บเห็ดบดดินครับ คือเห็ดเผิ้งเขาครับ
นี่ถึงเขาหน่อยเลยตัวนี้
อืม ออกงามเลยครับผม พอแล้วครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง
เห็ดบดดินพี่น้อง อืม
เก็บเลย
จ้า
แล้วครับผม สามดอกพี่น้อง
ตอนนี้ ก็เจ้าเหยียบพี่น้อง
มันเขาเจ้าดอกบอมเตะยางมามัน
มันบ่มเตะบ่เหยียบ จ้ะ ก็ไว้นะคือเป็นเสือน
ครับดอกหนึ่งพี่น้อง น้องเดี๋ยวผมจะกินบางอย่างให้เบิ่งครับผม หวานวะ
อืม
หวานวะ
หวาน
ขนาดนี้
บอกกล้า
อือฮึ ฮะนี่เก็บเห็ดนี่หนู
อืม
สมแห้ง หวานเพิ่นวะ
อืม
ไปละ
นี่เด้
งามไหมบางพี่น้อง
ลอยกล้ามเลย
ดอกเดียว
จ้า
ไปครับไปดูวิธีครับพี่น้อง ดอกค้าบางไงเนาะ
จ้า
บ่อวบปานใดพี่น้อง
อืม ตอนนี้ก็แสบด้วยพี่น้องเป็นหนึ่งยังแสบ
แม่น โอ้พี่น้อง
พอเฮ็ดละโง่อีกแล้วจ้า
เห็ดละโงกจุ่มใหญ่เลยครับผม
จังไดคือมากะออกผู้เดียวบอมเตะ
ดอกเดียวเนาะ
แม่น จังไดคือมากะออกผู้เดียวดูดิล่ะ
โอ้ย ดอกใหญ่งามเลย
กำลังสิบานเลยนี่
แม่น
แม่นบ่ เป็นกำลังสิบานพี่น้อง
เอาเก็บครับ นี่ผลงานเห็ดละโงกของมันนี้เนาะ
ใส่กับหมู่เพิ่น
ครับผม นี่พี่น้อง เห็ดนงนกครับ พอดินเลยพี่น้อง
พอกันบัดเฒ่า
เถาแต่ว่าดอกงามอยู่แข็งอยู่
อืมขาแข็งอยู่
งามเลยพี่น้อง พี่น้อง ดอกนี้ถ้าเบิ่งว่าเฮ็ดหยังครับนี่
เพิ่นมาหลีที่แจพี่น้อง
ได้บ่ ฮะ ตัวนี้มันเป็นเห็ดผงเขาใหญ่บ่
อืม
แม่นบ่
ถุงคือ เห็ดผึ่งเขาใหญ่อยู่ได้บอมเตะ
พอเฮ็ดหยังนี่พอ พี่น้อง ไปรอหาจะข้าวก็สิได้กลับบ้านครับบัดนี้ เฮ็ดดอกหันเพราะว่าเห็ดขมครับพี่น้อง หม่อมตีว่าเฮ็ดผึ่งเขา ไปครับเราไปรออีกจะเข้าครับ ปวดแล้วครับพี่น้อง
เห็ดละโงกบาน
โอ้ มาบ่ทันตอนนมอีกแล้วพี่น้องนี่ มาพอแต่เฮ็ดบานนี่แหละพี่น้อง เมื่อวานก็เฮ็ดบานหลายเนาะเนาะ
จ้ะ มาบอมเตะมากับแม่พี่น้อง
แม่นเมื่อวานผมบ่ได้มา นี่ดอกจูมเพิ่นดอกเดียวครับผมนี่
กำลัง
จูมน้อยๆพี่น้อง จูมบ่ใหญ่ปานใด แต่ก็พอได้แกงเนาะ
จ้ะ
อืมมีสามดอกครับตรงนี้ งามเลยพี่น้องมานี่ ไปครับเก็บครับ ส่วนเห็ดตัวนี้ก็จะคล้ายๆเห็ดละโงกครับผม แต่ว่ามันบ่แม่นเห็ดกินเด้อพี่น้องเห็ดเบื่อเด้อนี่
เฮ็ดละโงก
เห็ดพิษครับผม บ้านบอมเตเอิ้นเห็ดขี้กระเดือนครับผมพี่น้อง เพิ่นเป็นเห็ดเห็ดละโงกหินครับ คล้ายๆเห็ดละโงกเลยพี่น้องแต่ว่าหากินบ่ได้เนาะ เห็นก็อย่าเก็บเด้อครับผม ไปครับไปลงกันต่อครับ เอาครับพี่น้องก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ กลับมาสรุปผลงานมาชมเห็ดน้ำบอมเตเลยครับผม เห็ดบอมเตมันนี่ก็หมานสุดยอดครับบอมเตก็เอาเห็ดละโงกขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เห็ดละโงกหมู่หนึงบักใหญ่ครับผม สู่ชมเห็ดครับผม อู้ยมื้อนี้หมานแห้งครับผมหมานเห็ดละโงก เอา เด็กเวลากลับบ้านแล้วครับ ถ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บอมเตเด้อครับผม กลับไปร่วมคลิปหน้าครับผมว่าบอมเตสิพาพี่น้องไปไสครับส่วนคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้แล้วครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า